เริ่ม สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็ไปปลูกผมนะครับครบสิบห้าวันแล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวว่าครบสิบห้าวันแล้วนะครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าตอนนี้ให้กล้องดูซูมๆมานะครับอันนี้ก็เป็นแผลนะครับ ครบสิบห้าวันก็จะเป็นอย่างนี้ครับมันจะมีเกล็ดออกนะครับแล้วก็อาการคันนะครับคันมากเลยนะครับช่วงนี้นะครับ นี่ก็เป็นข้างหน้านะครับผ่านมาสิบ สิบสี่ สิบห้าวันนะครับแล้วนี่ด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับแต่ก็จะมีความเจ็บ บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับมันมีอาการแสบขึ้นมานะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับครบสิบห้าวัน นะครับ อ่าสำหรับ ยาที่หมอให้มานะครับยาที่หมอให้มาก็จะมียาตัวนี้นะครับ ยาตัวนี้หมอให้แนะนำให้กินวันละเม็ดนะครับวันละเม็ด เพราะว่าเป็นยาบำรุงผมนะครับกินพร้อมกับข้าวอันนี้หมอบอกว่ากินพร้อมกับข้าวผมก็กินยาตัวนี้แล้วก็ดื่มน้ำแล้วก็กินข้าวตามที่หมอบอกนะครับ อันนี้เป็นยาฆ่าเชื้อครับจะหมดแล้วครับเหลือหนึ่งเม็ดนะครับอันนี้กิน ก่อนอาหารนะครับสี่เม็ดนะครับสี่เม็ดก็คือสี่เวลานะครับส่วนยาสองสองอย่างนี้นะครับหมอแนะนำว่าถ้าไม่ปวดมากก็ไม่ต้องกินผมก็เลยไม่ได้กินนะครับนี่เป็นยาแก้ปวดนะครับเพราะว่าเราไม่ปวดมากอันนี้เป็นยาพาราเดี๋ยวครบหนึ่งเดือนปุ๊บผมก็จะเอายานี้ไปคืนคลินิกนะครับเพราะไม่ได้ใช้เสียดายยานะครับ สำหรับหมวกที่หมอให้มานะครับ เนี่ยครับก็จะใช้ พอดีเป็นครูนะครับนะจะใช้เวลาที่สอนเด็กนะครับเวลาเด็กเยอะๆก็จะสวมนะครับป้องกัน ฝุ่นละอองอะไรเข้านะครับแล้วก็ไม่ค่อยจะออกแดดนะครับเวลาเข้าแถวก็ไม่ได้ไปเข้ากับเขาครับแต่ถ้าไม่มีแดดก็จะไปร่วมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผ่านมาสิบ สิบสี่วันแล้วนะครับรู้สึกเป็นไงบ้างไม่มันคันมากเลยนะครับ แล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับแล้วก็ช่วงนี้มันก็จะเริ่มเริ่มร่วงแล้วนะครับเริ่มร่วงเส้นสองเส้นไปอย่างเงี้ยครับเนาะเดี๋ยวผ่านไปอีกสิบห้าวันนะครับคือครบหนึ่งเดือนเดี๋ยวผมจะไปที่คลินิกตามที่หมอนัดนะครับแล้วก็จะได้รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ